เวลาเราไปทานสลัดหรือซูชิเนี่ย ปูอัดนี้เป็นอะไรที่เห็นกันบ่อยมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในจานหลัก หรือเอามาจิ้มซอสกินเล่นๆ แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่าไอ้เจ้าแท่งสีส้มๆที่เรากินกันอย่างอร็ดอร่อยเนี่ย เบื้องหลังมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่กันแน่
เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า กับคำถามสำคัญที่ว่า ถ้าเกิดว่าปูอัดในซูชิที่เรากำลังจะคีบเข้าปากเนี่ย มันแทบจะไม่มีเนื้อปูอยู่เลยล่ะ แล้วตกลงมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันดีต่อสุขภาพเราจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะครับ คือเราไม่ได้จะบอกว่าปูอัดเป็นของไม่ดีนะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย มันคือผลงานชิ้นเอกของวงการวิศวกรรมอาหารเลยก็ว่าได้ ที่เขาคิดค้นขึ้นมาอย่างชาญฉลาดมากๆ เพื่อแก้ปัญหาบางอย่างในอดีต
และนี่แหละครับ ความลับข้อแรกถูกเปิดเผยแล้ว หัวใจของปูอัดเนี่ยไม่ใช่เนื้อปูเลย แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าซูริมิครับ มันก็คือเนื้อปลาบดที่เขาเอามาผ่านกรรมวิธีเยอะมาก จนมันกลายเป็นเบสสีขาวๆไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ เหมือนเป็นผืนผ้าใบเปล่าๆเลย พร้อมที่จะเอาไปแต่งเติมให้เป็นอะไรก็ได้ ซึ่งปลาที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คืออลาสก้าพอลอกเพราะเนื้อขาว รสชาติเป็นกลาง แล้วก็ให้เนื้อสัมผัสที่ดีเยี่ยมเลยครับ
เรื่องมันเริ่มที่ญี่ปุ่นครับ ในยุค เจ็ดสิบ ตอนนั้นเนี่ยเนื้อปูจริง ๆ มันแพงมากแล้วก็หายากสุดๆเลย ก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าทำยังไงดีให้คนยังได้กินอะไรที่คล้ายๆปู ในราคาที่จับต้องได้ เนี่ยแหละครับ คือจุดกำเนิดของนวัตกรรมที่มาเปลี่ยนวงการอาหารไปเลย โอเค พอเรารู้แล้วว่าวัตถุดิบหลักมันคือปลาบดคำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาเปลี่ยนเนื้อปลาธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้กลายเป็นปูอัดที่หน้าตาเหมือนจริงจนเราแยกไม่ออกได้ยังไง มาดูกันครับว่าวิทยาศาสตร์การอาหารเข้ามามีบทบาทได้น่าทึ่งขนาดไหน
ความเจ๋งของกระบวนการเนี้ยมันไม่ได้อยู่แค่การผสมของนะครับ แต่มันคือเหตุผลของส่วนผสมแต่ละอย่าง คือเขาใส่แป้งเข้าไป เพื่อให้มันมีเนื้อสัมผัสที่แบบหนึบๆคล้ายเนื้อปูจริง ๆ ส่วนไข่ขาวก็เหมือนเป็นกาวทำให้ทุกอย่างมันเกาะกัน แต่ตัวเอกเลยนะ คือกลิ่นปูสังเคราะห์ แล้วก็ตบท้ายด้วยการทาสีส้มแดงด้านนอก แค่นี้ก็หลอกตาหลอกจมูกเราได้สนิทแล้วครับ และด้วยความที่มันไม่ใช่ปูจริง ๆ นี่แหละครับ มันผ่านการแปลงโฉมมาสักขนาดนี้ทำให้ในหลายประเทศเนี่ยเขามีกฎหมายบังคับเลยนะ ว่าต้องติดฉลากให้ชัดๆ ไปเลยว่าเป็น imitation crab หรืออาหารเลียนแบบปู ก็เพื่อให้เราเราท่านๆเนี่ยจะได้รู้ว่ากำลังจะกินอะไรกันแน่
พอรู้ที่มาที่ไปแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วมันดีต่อสุขภาพไหม การกินปูอัดเนี่ยมันส่งผลอะไรกับร่างกายเราบ้าง มาครับ เรามาส่องเรื่องโภชนาการกันแบบชัดๆเลย ถ้าจะให้พูดแบบแฟร์ๆนะครับ ข้อดีของมันก็มี คือเป็นโปรตีนที่ไขมันต่ำ แถมราคาก็สบายกระเป๋าด้วย แต่
อีกด้านหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ โซเดียมครับ สูงปรี๊ดเลย แล้วก็ยังมีพวกสารปรุงแต่งน้ำตาลแป้ง และแน่นอนว่ามันเป็นอาหารที่ผ่านการแปรรูปมาอย่างหนักเลย และนี่คือจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ โซเดียม ปูอัดแค่ขีดเดียว หรือ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย อาจมีโซเดียมสูงถึง แปดร้อย มิลลิกรัมเลยนะ คิดดูสิครับว่านั่นมันเกือบหนึ่งในสามของปริมาณที่เขาแนะนำให้กินต่อวันแล้วนะ ใครที่ต้องคุมความดันหรือมีปัญหาเรื่องไตเนี่ย ตัวเลขนี้มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลย มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก เราก็อาจจะไม่เคยรู้กันมาก่อน คือเรื่องอาการแพ้ครับ มีบางคนที่กินปูอัดแล้วแพ้ แต่พอกินปูจริง ๆ กลับไม่เป็นอะไรเลย อ้าวทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้แพ้ปลา แต่แพ้ส่วนผสมอื่นที่ใส่เข้าไปต่างหาก อย่างพวกแป้งสาลีหรือไข่ขาว เห็นไหมครับว่าสารปรุงแต่งพวกนี้มันมีผลกับร่างกายเราได้จริง ๆ โอเค หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดแล้ว ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือแล้วเราจะกินปูอัดยังไงให้ฉลาดขึ้น ให้ปลอดภัยขึ้น มาดูกัน
คือเอาจริง ๆ นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเลิกกินปูอัดไปเลย แค่ต้องกินอย่างเข้าใจมันมากขึ้น ข้อแรกเลย พลิกดูฉลากสักนิด เช็คปริมาณโซเดียมก่อน ข้อ สอง มองมันเป็นเหมือนเครื่องเคียง หรือส่วนผสมสนุกๆในมื้ออาหาร ไม่ใช่โปรตีนจานหลัก และข้อสุดท้ายสำคัญมาก คือกินคู่กับผักสดเยอะๆ เพื่อเพิ่มไฟเบอร์กับวิตามิน เพราะของพวกนี้มันไม่มีในอาหารแปรรูปอยู่แล้ว
สุดท้ายนะครับ เรื่องราวของปูอัดเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนของอาหารแปรรูปอีกหลาย ๆ อย่างเลย ที่เรากินกันอยู่ทุกวัน โดยอาจจะไม่เคยรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของมันเลย ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ครับว่า ลองมองไปในครัวของเราสิ คิดว่ายังมีอาหารอะไรอีกไหม ที่ซ่อนเรื่องราวที่น่าประหลาดใจแบบนี้ไว้อีก